สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมผมเลเดินเข้าป่าครับวันนี้ผมมากับพี่วิชัยครับ
สวัสดีครับผมวิชัยนะครับจากช่อง เจ เอ็น ชัยนะครับ
ครับผมก็ต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่รอชมคลิปสองแม่ลูกนะครับก็คือคลิปสองแม่แม่ลูกนะครับผมกับพี่วิชัยได้เอาข้าวไปให้พวกเขาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ แบ่งออกไปเยอะเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
ไว้ไว้ในกระต๊อบแต่ว่าเราไม่ได้ไปถ่ายคลิปกันเพราะว่าพี่วิชัยก็เลิกงานก็เย็นแล้วอ่ะทุกคน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ยังไม่มีเวลาเนาะ
ใช่ครับนั่นแหละครับ
แต่ว่าเราเอาอาหารไปให้แล้วนะผู้ชมเนาะ
ใช่พี่พี่
ข้าวสารอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวยังไงเรารอติดตามกันนะครับโดยคลิปของสองแม่ลูกนะครับ ก็วันนี้เรานะครับจะมา หาผีโพงในบึงกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
เมื่อวานผมนะครับมากับเพื่อนกองนะครับผมเห็น ผีโพงเนี่ยโดนมัดตัวไว้กับต้นไม้อะพี่
สินป่ะไส้
มันไม่ใช่สายสิญจน์นะแต่ว่าผมว่าเชือกเนี่ยน่าจะโดนแบบลงอาคมอะไรไว้อย่างเงี้ยโดนมัดแล้วนิ่งนิ่งเลยอะดิ้นก็ดิ้นไม่ออก คือตอนนั้นผมเข้าไปแกะเชือกให้นะครับพี่ๆผมโคตรแบบโคตรกลัวโคตรระแวงอะพี่ๆกลัวดิพี่ผมแบบจับจับแบบว่าจับอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแบบจะทำยังไงอะไม่รู้จะแก้สุดท้ายก็ต้องแก้ให้เขาเพราะสงสารเขาพี่ๆ
ไม่กลัวมันกัดนะ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงว่าเขายังอยู่ที่นี่อยู่หรือเปล่ายังไงเราไปกันเลยครับผม โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยครับผม และก่อนที่จะเข้าไปผมฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะ ไปต่อชัย
เหมือนกล้องมันจะเบลอยังไงไม่รู้
ใช่เหรอ
เออดูดิ
ซูมเปล่า
ไม่ได้สึก
แต่ชัยไม่ได้มานานยังบึงนี้
ไม่ได้มานานนะ
โห
ไปสองเดือนได้
ผม ผมก็เพิ่งมาเมื่อวานล่าสุดเลยพี่ ขนลุกหมดเลยนะครับทุกคน
บือเนี่ยผมมาทีไรเจอทุกครั้งเลย
มันมีพี่ก็คือมีชีวิตอยู่ไงไม่มีก็ไม่มีสิบแปด ไปพี่ลุย แสงอะไร แสงอะไรไม่รู้ติดติดดับดับอยู่ตรงนั้นอะ
แสงอะไร
สีแดงอะ
ไหน
ผมมาเมื่อวานผมก็เจอผมมาเวลาเนี้ยผมเจอทุกทีเลยพี่
หายไปแล้ว
นะ
นี่นี่นี่
มันชอบหายหายมามา
บ้าบ้าบ้า
ผมบอกแล้วพี่มันมีเมื่อวานผมมาผมแบบแก้เชือกให้เขาเลย
แล้วตอนนี้
โอเคพี่พี่
อากาศแปรปรวนมากเลย
อืม
เหมือนหมูกบมันจะออกมาหากินด้วยนะ
ครับพี่พี่ยังไงก็ต้อง นะพี่พี่เดี๋ยว รอบนี้ผมจะถ่ายให้ดีที่สุดนะครับ รอบที่แล้วถ่ายแบบ
เขียวนะใช่ปะ
ผมเจอนานแล้วพี่
แดงแดง เบาเบาเบาเดี๋ยวเราจะย่องไปดูใกล้ๆคุณผู้ชมนะ แดงมองเห็นปะ
เห็นดิพี่ผมเห็นตั้งแต่ผม
เห็นไหม
กำลังจะเข้ามาแล้วผมมาเวลานี้ผมเจอทุกทีเลย
กล้องน้องแดงชัดมากเลย
โอ้พี่ขาสั้นว่ะ
ยังไงเดี๋ยวมันไม่ทำไรหรอก
ขาสั้นว่ะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปพี่จะไปทำร้ายเขาเหรอ
ไม่ใช่ ป้องกันตัวเฉยๆเผื่อมันวิ่งมาใส่เราอย่างเงี้ย
อย่าเลยพี่เดี๋ยวเขาหาพี่มาทำร้ายเขานะ
โอเค
เรามาดีพี่เรามาดี ถ้าเขาวิ่งเขาใส่เราวิ่งหนีดีกว่า
เหมือนมัน เหมือนมันจะรู้ว่าเรามาดีนะ
เฮ้ยพี่
มันยังอยู่กับที่อ่ะ
นะหากินกบกินเขียดด้วยปะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
น่ากินกบอ่ะ กล้องไม่ชัดว่ะ
นั่นแหละแสงออกทางจมูกพี่เจอป่ะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้วิ่งไวมาก ตัวเดิมเลยพี่ ตัวลูก ลูกของเขาแน่เลยพี่ผมว่า ตัวนี้น่าจะแบบ สืบต่อทายาทอะไรอย่างเงี้ยโดนกัดแล้วแบบมันเป็นผีโพงอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ คนนี้น้ำลายมันเชื้อนะ
ใช่ครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องอายุมากหรือว่าอะไรนะพี่พี่ก็คือถ้าโดนมันกัดเนี่ยก็สามารถเป็นทายาทต่อไปได้แล้วนะพี่พี่
ที่เมื่อกี้มันหากบอยู่แถวนี้
เนี่ยหากบอยู่นี้แหละโดดไวมาก ก็คือเขาอะพี่ เขาไม่ต้องใช้ไฟฉายไฟอะไรแล้วนะ
มองเห็น
แสงตรงจมูกของเขาอะสามารถหากบหาเขียดแล้วก็ส่องทางได้เลยนะครับพี่พี่
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
แล้วอะไรเนี่ยนะทำผมยาวเหยียดเลย
พี่เห็นไหม
เห็นเห็น เฮ้ยเหมือนปอบเลย
ปอบเหรอพี่
แดน เหมือนปอบเลยดูดิ เฮ้ยอย่างนี้มันทำอะไรมันจะทำอะไรเราหรือเปล่า กล้องไม่ดีเลย กล้องแย่มากเลย เฮ้ยนั่นนั่นมันเดินมาแล้วเดินมาแล้ว คุณผู้ชมเดินนะครับผมยาวเหยียดเลย
อุ้ย พี่วิชัย
ดูว่าเฮ้ย ปอบดูทรงเหมือนปอบเลยอะไม่มีแสงทางจมูก
เฮ้ย ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ
ผมก็ไม่เคยเจอ
ซูมสุดแล้วนะพี่พี่นี่ซูมสุดแล้วนะ
หายไปไหนแล้วหายมันหายไปแล้ว
เราอยู่ไกลนะ
มันหายไปแล้ว
หนามทิ่มเหรอพี่ไปเราลงไปลุยกันเลยดีกว่าอย่างนั้น
กล้องแย่มากเลย
แต่ชัยลุยกันเลย
เหมือนมันจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ต้องระวังพวก งูพวกเขียดนะท่านผู้ชม เยอะมากเลย แดงมองเห็นมั้ย
มองเห็นพี่ ระวังนะพี่ ถ้าเราเข้ามาทำอะไรเราเราเราอย่าไปทำร้ายเขานะพี่ พยายามหลีกเลี่ยงหรือไม่ก็หนีเอาไว้นะ เนี่ยเมื่อวานแบบผมเห็นแบบโดนมัดอยู่ตรงนั้นนะพี่ แล้ว
ตรงไหน
นอนซุดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
นอนซุดตรงนี้เลย
ไม่แล้วใครมาพันกันนะ
ผมว่าน่าจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมหรือไม่ก็พวก พวกอาจารย์แถวนี้ เพราะว่าแถวบ้านเราอาจารย์เยอะพี่
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ ต้องไปทำไรเขาหรือเปล่า
เมื่อวานอ่ะเพื่อนกล้องก็ทิ้งเชือกเอาไว้แล้ว ถ้าอาจารย์คนนั้นอ่ะที่ดูคลิปผมอยู่นะครับผมก็ต้องขออภัยนะ ผมสงสารเขาจริงนะเมื่อวาน
ต้องงูพวกเขียดนะครับทุกคน อะไรดิ้นเนาะ อะไรดิ้นนี่
ตรงไหน
หลังกองหญ้า
ตรงไหน ตรงไหน
นั่นน่ะ
พี่ เมื่อกี้ผมเห็น
มา
ผมเห็นแสงไฟฉายอยู่ตรงนั้นอะ ชาวบ้านมาหากบหาเขียดหรือเปล่าวะ ตรงนั้นอะ เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ผีโพงเปล่า
มันอยู่ด้วยกันสองคนเลยอะพี่
ดูซูมดิซูมดิ
น่ะน่ะน่ะพี่ พี่มองดีๆตรงตรงนู้นอะตรงมุมอะเห็นปะตรงกอยอะ
นี่ผมยาวเหยียดเลย
น่าจะมีไฟสีแดงๆอะตรงนั้นอะ
แล้วนี่ก็มีสีแดงด้วยไฟอันนี้ผีโพง
เอาแล้วไงพี่วิชัย
เลย อีคนหนึ่งนี่ใครวะ
ผมว่าผีโพงกับปอบชัวร์ หรือเปล่า
ตามไปดูป่ะ ตามป่ะเฮ้ยมันจะทำร้ายเราหรือเปล่า
ไปดิพี่ ปอบผมไม่รู้แต่ถ้าผีโพงเมื่อวานผมช่วยชีวิตไว้ไม่มีท่าทีที่จะทำร้ายผมเลยนะ
เอาไง
เรามาแล้วพี่ เราก็ต้องลุยแล้วแหละ
ดูให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ
ก็นั่นแหละครับพี่พี่ถ้าเราเอามีดเอาอะไรมาเนี่ยเขาคิดอยู่แล้วนะว่าเราต้องมาทำร้ายเขา เราเลย ตัวเปล่ามานะครับพี่พี่
ไม่สิ่งพวกนี้มันมองเราเห็นนะ
เห็นพี่
ต่อให้มันไม่มีแบบไฟฉายหรือว่ากลางวันมันมองเราเห็นมันชม
ตอนกลางวันอ่ะผีโพงนะครับเหมือนคนทั่วไปเลยนะครับพี่พี่ เหมือนคนทั่วไปเลยตอนคืนเนี่ยถ้าเราเห็นหน้าเขาอ่ะ เขาจะตามมาฆ่าเรานะพี่พี่
เฮ้ยระวังระวังเขาด้วย พวกเขาเดินมองเห็นได้ไงเนี่ย
ไม่รู้พี่ไม่มีไฟฉายผมยังไม่กล้าเดินเลยงูเยอะแยะเลยที่นี่
คือต้องระวังนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ต้องระวังตัวครับผู้ชม เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงใครร้อง เหมือนเสียงผู้หญิงเลยท่านผู้ชม
เราดูบรรยากาศดิอย่างหล่อเลยลมพัด แบบแรงมากตรงข้างบนนู้น บนยอดนู่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เรามาถึงนี้แล้วลมมาแรงเลย
แรงมากทุกคนลองส่องดิ
เนี่ย
ลมแรงมากแล้วหมาก็หอนแบบ
เฮ้ย
เสียงหมาหอนหรือเสียงผู้หญิงร้องอะพี่
เสียงผู้หญิงไงดิ
เหรอ
ใช่ใช่เสียงอย่างนี้เสียงผู้หญิงที่ชัดเลย เฮ้ยเรามาถึงนี้นะดูดิ
ลมก็แรงเกิน เอาไงดีตาชัย ลุยไปดูต่อเลยไหมล่ะ
อืม เอางี้เดี๋ยวเราจะ นั่งดูแอบแอบดูเงียบๆว่า ผีผีโพงหรือว่าอะไรเนี่ยที่เราเจอ หญิงปริศนาเนี่ยเราจะแอบดูว่ามันทำอะไรกันเอาไง
เราขึ้นไปแอบตรงไหนดี บนต้นไม้เหรอ
เออต้นไม้ดีกว่าน่าจะปลอดภัยดี
บนต้นไม้
เพราะว่ายังไม่เคยเจอผู้หญิงปริศนามาตรงบึงผีโพงเลยอะ อาจจะเป็นปอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผู้ชม
เอางั้นเหรอ เอางั้นก็เอาดิไปเรารีบขึ้นไปตรงต้นไม้กันก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา
ไป ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแอบดูว่าพวกมันทำอะไรกัน
ใช่เดี๋ยว
ไป
หลังจากนี้นะครับเราจะอยู่บนต้นไม้แล้วก็ปิดไฟอยู่เงียบๆนะพี่
ไม่แล้ววันนี้ประเด็นคือเราไม่ได้เอาอาวุธมา
ก็คือไม่ได้คิดจะมาทำร้ายเขาอ่ะก็เลยไม่ได้เอาอาวุธมาเลย
ใช่ ใช่ มันไม่ได้มีอะไรมาปกป้องตัวเนาะ
ใช่ เราก็พยายามอ่ะพี่พยายามหลีกเลี่ยงเข้าไว้
คิดว่าจะมาเจอแค่ผีโพงนะแต่เจอหญิงปริศนานะครับผมคาว่าน่าจะเป็นปอบนะ
ผม ผมแทบผมผมช็อกเลยเจอปอบเฉยเลยพี่ไม่รู้ว่าใช่ปอบหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นผู้หญิงนะครับผมยาวเหยียดเลยนะครับ
มีต้นไม้ก่อน เดี๋ยวเลยต้นไม้ก่อนนะทุกคน ต้นไม้คือที่ปลอดภัยสุดนะทุกคน
ไปพี่ขึ้นไหม ระวังนะพี่ ขึ้นระวังนะพี่ขึ้นระวัง ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นมาได้
ไป
ขึ้นมาได้ปะเอาโทรศัพท์มา
นะ โอเคพี่เดี๋ยวผมขอปิดคลิปแล้วแล้วก็ขึ้นไปเปิดด้านบนนะครับพี่
ได้ได้ได้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมายังบนต้นไม้แล้วนะพี่วิชัยเป็นไงบ้างกลัวไหม ขาสั่นหมดเลยตอนนี้ผมขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับพี่ๆมองไปข้างล่างกันครับผม
เดี๋ยวนะครับ
สูงพอสมควรนะครับพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวเรานะครับจะ
เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน
ปิดไฟแล้วก็นั่งดูกันเงียบๆเนาะแล้วก็รอดูกันว่าคืนนี้พวกเขาจะออกมากันอีกเปล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาหายไปแล้วนะ โอเคมา เสียงกบเสียงเขียดเยอะมากพี่พี่ชาย บรรยากาศโคตรหลอนเลย
ได้ยินเสียงมีคนเดินมา
บรรยากาศหลอนมาก ตาชัย ดูนู้น ดูนู้นดิ นั่นน่ะ
ไม่เห็นนะ
ส่องไปดิส่องไปส่องไป ส่องไป
ความเบลอ
ไฟตรงจมูกของเขาเนี่ยสว่างมากทุกคน
กล้องเบลอมากเลยอะโคตรแย่
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ยเหมือน
เหมือน เหมือนเขาเอากบไปให้ยายปอบหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย แล้วไปไหนอะ
เฮ้ย
ไม่หายไปไหนแล้ว
ส่องไปพี่วิชัยส่องไป เห็นไหมนั่นน่ะ
รู้สึกว่าเหมือน ผีโพงเอากบมาให้ปอบกินนะครับ เฮ้ยดูดิปอบกินใหญ่เลยอะ เจอว่ะท่านผู้ชม ไปไหนแล้ววะ นั่นไง ดำๆนะท่านผู้ชมเห็นไหม
พี่วิชัย
นี่มันกินใหญ่เลยอะ
ระวังนะนะ ระวังหน่อยพี่ผมกลัวว่ะ
ไปไปไป
แล้วผมจะกล้าลงจากต้นไม้ไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยมันจะทำอะไรวะนั่นน่ะ เหมือนมันจะมาหาเราเลย ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มันเดินขึ้นมาแล้ว เหมือนมันจะต้อง มัน มันกลับไปหายไปแล้ว หายไปเลย
ส่องขนาดนี้มันก็เห็นนะเนาะ
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมันไปไหนแล้ว ผีโพงหายไปเลยอะ โอ้ชอบเขาแย่ ตรงแค่ไม่เห็นเลย ไม่ใช่ว่าโผล่มาข้างๆนั่นเลย
โผล่มาข้างๆทำไงอ่ะ ผมอยู่บนต้นไม้ตอนนี้ผมยังกลัวเลยนะ เอาตรงเลยอ่ะ โอ้ยแต่ชายจะกล้าลงจากต้นไม้ไหมเนี่ย
ยังไม่กล้า
แต่ใช้ต้องส่องไฟนิ่งๆ
เดี๋ยวเราปิดไฟอีกรอบอะ
ปิดไฟเลยก็ได้
เนาะ
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะมาอีกนะทุกคน
รอบนี้ให้มันมาเราไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะเรารอดูอย่างเดียวเลย
มา
เพราะว่า เสียดายคืนนี้ไม่ใช่คืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับมืดตึ๊บเลยนะครับมองอะไรไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น มืดตึ๊บเลย
เราอาจจะเห็นเพียงแค่แสงในจมูกของเขานะ โอเคงั้นพี่วิชัยปิดไฟเลยก็ได้ครับผม เสียงอะไรวะพี่
ส่งไป ทำร้ายเขา
หายไปแล้ว เมื่อกี้มันตีกันเหรอ
เออมันตีกัน เหมือนมันตีกันเลย
ผมเห็นมันกัดกันอะ
ใช่ เหมือนมันตีกัน ตีกัน เหมือนไม่ตี โอ้ย
โอ้ ลมแรงมากทุกคน ลมแรงเหลือเกินนะทุกคน
เสียงอะไรเดินมา เสียงอะไรเดินมา
เสียงอะไรเดินวะ อ้าวพี่แฝงอยู่ตรงนี้เอง
ไม่ต้องทำที่
มาอีกแล้ว โหไฟตรงจมูกของมันสว่างมากครับทุกคน
เออได้เราจะเดินมาหา มันเดินไปไหนวะ มันเดินมันเดินไปไหน มันเดินไปไหนวะ
ไปแล้วไปแล้ว
มันเดินไปไหนวะ
เข้าไปในป่าแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ป่าลึกไง ผมไม่กล้าตามไปด้วยเว้ยผมบอกเลย
อะไร
ผมขออยู่บนต้นไม้มันสักพักหนึ่งนะเพื่อมันเล่นแบบ เล่นอะไรแบบ
ลมแรงมากเลยดูดิ เหมือนมีจิตสะกด ของหรือเปล่า
ผมกลัวว่าพวกเขาจะเล่นไม่ดีกับพวกผมนะเรายังไม่ต้องลงกันดีกว่า อยู่บนต้นไม้กันก่อน โหแต่บรรยากาศนี่ยิ่งนานยิ่งหลอนขึ้นมา
เฮ้ยระวังตก ลมแรงมากเลยตอนนี้ ผมลุกขึ้นมันกลับไปทางไหนไม่รู้
เอาไง รีบกลับกันยัง
เดี๋ยวดู
คืนอยู่ดึกกว่านี้นี่ผมว่า เราไม่รอดกันแน่เลยพี่
ไม่ประเด็นคือที่อยู่มันอยู่ไหนอยากตามหามากเลย
พี่ตามคนเดียวเถอะผมไม่กล้าตามอ่ะพี่ในป่าลึกผมว่า ความหลอนนี่มันยิ่งกว่านี้แน่นอนทุกคน นี่ขนาด ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะ ถ้าอยู่ในป่าลึกนี่เราเราไม่รอดกันแน่แหละผมบอกเลยนะครับ
เสียงกบเขียดนี่ร้องเต็ม
อืม โอเคทุกคน ผมขอนั่งอยู่บนต้นไม้สัก ครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะครับพี่ๆแล้วผมลงไปเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับพี่วิชัยนะครับก็ได้ลงมาจากข้างล่างต้นไม้แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เรา ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของพวกเขาแล้วนะ คือตอนนี้หายไปเงียบเลยเนาะ
ใช่
เราอยู่บนต้นไม้เกือบชั่วโมงหนึ่งครับพี่ๆครับ โอเคเดี๋ยวผมกับพี่วิชัยเนี่ยขอรีบเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับแล้วก็ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วก็ไปกดติดตามช่องพี่เจนชัยด้วยนะครับผมไปทุกคน
ครับผมเนาะ
ไปกันแล้ว